จัดให้เอาใจวัยรุ่นวันนี้กับ All New D-Max สามจุดศูนย์ S ปี สองพันยี่สิบสอง D-Max สีเทาแลมโบหน้าใหม่ เขี้ยวสั้นกระจังหน้า สีดำหล่อๆ แบบนี้นะครับ ได้สีเทาแลมโบตัวยอดนิยมเลยสำหรับใครที่หารุ่นนี้อยู่บอกเลยว่าคันนี้สุดคุ้มสุดว้าวมากๆ เครื่องดีเซล สามจุดศูนย์ ร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงจัดขับสนุกที่สำคัญบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดง ไมล์เพียง ห้าหมื่นสี่พัน กิโล การันตีคุณภาพให้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์ธรรมดา หก สปีด สวยๆ อีกหนึ่งคัน ได้รถมือเดียว สภาพสวยๆ บอดี้โครงสร้างเดิมๆ ไปใช้งาน สนใจเข้ามาดูตัวจริง มาทดลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ สาขาหัวเรือ หรือว่าโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ฝากไว้ด้วยกับ D-Max สวยๆ สภาพเดิมๆ ไมล์น้อยๆ ห้าหมื่นสี่พัน กิโล สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ